คำเตือน รายการนี้มีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม อาจมีคำพูดที่ไม่สุภาพ อายุไม่ถึง สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ วิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาไม่ดี หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ
เจ็บ
เอ้ย
นิว
เตอร์ปลอดภัยแล้ว
สวัสดีไอเตอร์ปลอดภัยแล้วตอนนี้อยู่อู่ช่างเอ็กซ์
ขออนุญาตนะบอส
แฮร์รี่
กูจะไปช่วยมึงแต่เห็นไอเตอร์วิ่งออกมาทุลักทุเลออกมาก่อนกูเลยต้องช่วยมันก่อน
ตอนเนี้ยมันมีคนคนหนึ่งมันชื่อไอ้กูเปอร์กูเปอร์เนี่ยมันไม่เกี่ยวอะไรกับมาเฟียเลยเว้ยมันเป็นพวกค้ายาที่แบบเป็นพวกขี้ยาได้ยินกูใช่ไหม
ได้ยิน
ได้ยินฮะ
เออแล้วมันไม่เกี่ยวอะไรกับพวกเราเลยเว้ยดังนั้นมันไม่รู้เมื่อกี้มึงรู้ไหมใครที่ช่วยกู
ใคร
ไอ้เคนโด
ใครวะ
ฮะไอ้เคนโดมันบอกว่าอดัมเป็นคนสั่งให้มันมาตามดูกูแล้วมันเห็นกูกำลังโดนเล่นไอ้เคนโดเลยมาช่วยและไอ้หมวกกันน็อกนี่ใครเนี่ย
กูเองกูเอง
ไอโยฮัน
อ๋อโยฮันโอเคงั้นเดี๋ยวก่อนจะเข้าไปกูขอไปหาเซเว่นซินแป๊บหนึ่ง
โอเค
โอเค
ลันเน่งสีหวัดดีเดลูก้าหวัดดี
สวัสดีครับ
สี
ว่า
มานี่
เป็นไรปะวะบิลลี่
แล้วหมวกกันน็อกนี่ใคร
กูโดนถอนฟันมาเหมือนมึงเลยวันนั้นน่ะไอ้บิลลี่กูโดนถอนฟันเหมือนมึงเลย
น้ำดื่มขวดเนี้ยมึงเก็บเอาไว้ให้ดีข้างในเนี้ยมีอะไรบางอย่างที่มึงสามารถเอาไปอ่านโค้ดได้ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับกูวันนี้มึงจัดการ
อ่านโค้ดมึงว่ากูฉลาด
เฮ้เซเว่นเซน
ดี
ตัดที่หายเลยวะ
โอเคโอเคโอเค
ใจเย็นนะใจเย็นนะคุณอดัม
ไป
ใจเย็นผมแค่อยากมาคุยกับคุณดีๆสักหน่อยอ่ะ
เอาแม่ง
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็น
ว่าไงว่าไง
ผมขอบคุณผมมาขอบคุณที่เมื่อกี้คุณให้เคนโดไปตามดูผมเมื่อกี้เคนโดช่วยชีวิตผมกับลูกไว้ผมเลยมาขอบคุณเฉย
อืมเรื่องเล็กนะ
แต่เรื่องที่ประชุมวันนี้ผมไม่รู้ว่าเรื่องอะไรนะดังนั้นเราเป็นมิตรกันก่อนละกันโอเคนะ
ตามนั้นเลยแหละ
เห็นหนวดอาไคอยากต่อย
เฮ้ยว่าไงนะ
ไปเถอะเข้าเถอะเฮ้ยกะโหลกยังกี้
ว่าไง
ไปเข้า
ไป
ไอ้เหี้ยผมโคตรชอบภาพเลยภาพโคตรสวยอ่าชื่อช่องชวลิตชื่อช่องว่าชวลิตเลยนะครับในนีโม่
เฮ้ยรถสวยปะ
อย่าทักเรื่องรถสีแดง
เลยได้จัสติน
โอ้โห
เราอย่าเป็นศัตรูกันเลยค่ะ
คนหน้าคุณ
ออกไปด้านข้างออกไปทางขวา ใจเย็น คุณโก๊ตติดคุกอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับคุณหนู
อาหลิวยังอยู่โรงพยาบาลอยู่เลยบอส
ไม่ได้พูดอะไรถึงใครนะเฮ้ยเสืออยู่ฝั่งนู้นเด้อย่าเจ็บตัวเหรอ ขึ้นข้างบนดีกว่า นี่มันก็สภาของเราเหมือนกัน พวกเราขึ้นมา
เข้ามาพวกมึงก็ยืนกันให้เป็นที่เป็นทางนะ
มาอยู่ข้างหลังเนี่ย
ยืนบนหัวมึงเหรอวะ
เดี๋ยวกูจะไปยืนบนหน้ามึงอ่ะ
คนบางคนนะนะ แทงพี่ชายตัวเองเข้าโรงพยาบาลสาหัส แทงเพื่อนตัวเองตั้งแต่เด็ก บาดเจ็บสาหัส ทำคนที่ตัวเองรักติดคุกยังไม่ได้ออกไม่มีกำหนด
ใครเหรอคะคุณเจมส์
ไม่รู้มันแพร่มอะไรของมัน รำคาญชิบเป่งเลยว่ะ อ่ะพวกมึงมาก็ดีละ กูว่าจ้างกู ต้องการให้อิสระกับมึง มันถึงเวลาแล้วป่าวะ ที่พวกมึงต้องปลดแอก ตั้งแต่ผบ.ฮอปเนี่ย มาดูแลที่นี่ พวกมาเฟียพวกมึงแล้วก็กูด้วย โดนกดหัว ทำงานกันยาก รายได้ของพวกมึงก็ลดลง ถูกหรือเปล่า
เออมันก็ถูกอ่ะ
มันก็จริง
แถมตำรวจเงินเดือนก็ต่ำต้อย ทำตัวเป็นขยะชั้นต่ำเมืองเนี้ย ควรเป็นอาชญากร ปกครองด้วยมาเฟีย ไม่ใช่ตำรวจหน้าโง่ แบบผบ.ฮอป
พูดจา
อือ
นี่เหรอวะคนที่โตมาด้วยกัน
แล้วพวกมึงคิดว่าไงสิ่งที่กูพูดไป
กูได้ยินกูฟังอยู่ ตั้งแต่ผบ.ฮอปเข้ามาปกครองเข้ามาดูแลฟรีไลท์เนี่ย ก็ยอมรับว่าการค้าขายยามันก็ต่ำลงการเก็บค่าอิทธิพลมันก็ต่ำลง พวกกูก็ขาดรายได้ใช่ไหม พี เค
อืมมันก็จริง
ว่าแต่พ่อมึงอยู่ไหนวะ นั่นแหละประมาณนั้นแล้วยังไงมึงต้องการอะไร
กูก็เลยมีงานมาให้พวกมึงทำงานนี้เป็นงานใหญ่และต้องใช้พวกมึงทุกคนที่มีฝีมือ งานนั้นก็คือกูจะให้ไปฆ่าสังหารไอ้ผอบอฮอปซะ
เฮ้ย
หรือไม่ว่าจะจับเป็นมันมาหรือจะจับตายมึงก็ทำให้ได้
จับเป็นจับตายราคาเดียวกันป่ะ
จับตายมึงก็ได้เงินอยู่แล้วแต่ถ้ามึงจับเป็นมาให้กูกูทรมานมันเองแล้วมึงจะได้เงินคูณสองจากที่มึงควรจะได้อยู่แล้ว
ถ้
าเกิดพวกมึงคนไหนรับงานมึงมาเอาซองน้ำตาลที่กูในนั้นจะมีรายละเอียดให้พวกมึงอยู่
อ่ะจัสตินคุณคิดว่าไงล่ะ
เอ้ยเอางี้เดี๋ยวผมขอแทรกงานเพิ่มอีกสักชิ้นหนึ่งแล้วกันถ้าใครที่สามารถเก็บเฮียนพเก้าได้ผมจะให้โบนัสเพิ่มไปอีกสองเท่า
เดี๋ยวนั่นมันพ่อผมนะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
อะไรมึงวะ
ก็แกดันไม่อยู่ส่วนแก
เอาเฮ้ย
สร้างมูลนิธิอะไรบ้าบอของเขาก็ไม่รู้ผมรู้สึกว่ามันเกะกะ
ระวังพ่อให้ดีแล้วกันไอ้ชาว
เอาเอาเอางี้แล้วกันแก๊งไหนรับงานมึงมีเรื่องของกู
กูคนแรกเลย
เริ่มสนุกแล้วว่ะ
ได้ได้มึงรับงานได้งั้นมึงเจอกูแน่เฮดิส
ใจนะเสือ
มึงคงไม่รับใช่ไหม
อืมมึงเอาไงอ่ะ
ก็น่าจะรู้คำตอบอยู่ให้ค่าผอบองั้นเหรอคุณอดัมเอาไงเฮ้ยไดมอนด์นั่นพ่อกูนะ
ก็กูมันทำงานยากนี่หว่า
เรื่องเรื่องที่มึงเรียกกูพวกกูเซเว่นซินมาเนี่ยเรื่องแค่นี้นะ
รับไหมล่ะ
ถ้ามึงเห็นมันเรื่องแค่นี้แก๊งมึงก็อยู่ให้รอดแล้วกัน
ไม่มีใครสั่งพวกกูได้หรอกไม่บอกเว้ยกูจะรับไม่รับ
โอเค
วิถีของกูอะ
ได้งั้นกูไม่รับขอบคุณอดัมไอ้เดมอนมึงอยากรับมึงเดินเข้าไปรับเลย
เฮ้ย
ให้เดมอนมันไปรับๆไปมึงอยากทำมึงเดินไป
คิดดี แล้วแต่มึง
อย่าลีลาสิคะ
ไปดิ
เสียเวลาเนี่ย
มึงก็ไปรับก่อนค่อยว่ากัน
ไปมึงเดินไปรับดิเดมอน
ไอมอน
จะมีใครอีกไหมนะจัสติน
โอ้โห
ว้าว
วิถีใครวิถีมัน
กระเป๋ามึงอะไร
น่าสนใจนะเนี่ย
ผมจะมีอะไรสนุกสนุกให้ดูแล้ว
ทำงาน
หนึ่งสามสี่
โอ้โห
โอเค เสืออยากลองของว่ะถ้าพ่อมึงรู้นะไอพีเค เอาล่ะ อีกเรื่องหนึ่ง ก่อนที่กูจะไป กูรับด้วย
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรของมึงวะ
ฮ่ามึงตัดสินใจได้ดีนะไอ้ชาวลิต
เอามากูรับงาน ไปบอกนายจ้างด้วยกูรับ ใช่ไหมเจ้าชายจัสตินวอง อย่าฆ่าพ่อผมอย่าฆ่าผบผมจัดให้
ของมึงไม่ต้องรับซองน้ำตาลแล้วกันเดี๋ยวกูส่งรายละเอียดไปให้
อย่าต่อยเบ้าตา
ไม่นึกเลยว่าคุณจะตัดสินใจแบบนี้นะชวลิต
เพราะรายละเอียดของมึงมันต้องพิเศษหน่อยวะไอ้ชวลิต
และเจอกันนะเจมบีเค และก็เหล่าสามสี่เจ็ดสองรวมถึงสุภาพสตรีที่เรายกว่าเป็นเจ้าหญิงมาโดยตลอดมู่หลาน เธอมันก็แค่ขยะ
ไปดีมาดีนะครับชวลิต
ถือว่าเป็นคำชมแล้วกันนะ
ขอให้เต็มที่กับงานนะ
ไม่คิดเลยเต็มที่แล้ว
มันรับมา ก็เหมือนเรารับทั้งหมด
ก็ตามนั้น ตอนนี้กูถอดหมวกกันน็อกได้ยังวะ
ถอดได้แล้วไปวางแผนกันที่อู่ช่างเอ็ก ไป บิลลี่มาเอารถกลับไปเลยเดี๋ยวกูไปรถสี ไอ้สีมึงจะล็อกรถทำไมเนี่ย
เดี๋ยวรถหาย
โจรมาชุม
แป๊บนึง
เฮ้ย
เฮ้ย
ไปไหนสัตว์รับงานเหรอฮะ
ไอ้เช้าไอ้เหี้ย
ระวัง
ควักมือไอ้เช้าขึ้นรถ
ไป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 
ไป
ไป ไอ้สัตว์รับงานเหรอ
ไอ้ขาเอ้ย
ลิมูซีนไอ้สัตว์รวยหน่อยเสือจักรไม่อยู่ขับลิมูซีน เปรต ฮ่าตึงตึง ตึงเปี้ยเลยเมื่อกี้ตึงเลย
พูดไม่มันเลิกหอด
ไปขึ้นห้องประชุม
เออเดี๋ยวไปสืบมาให้
แหมรับงาน
วันหลังอ่ะ คิดอะไรอ่ะ ถาม
เฮียเจ็บตูดชิบหายมึง ไม่มีเอ่อรันนิ่งแฮร์รี่เห็นตูดพี่มีรอยกระสุนปะ
มีเห็นเห็นมีนะ
ใกล้ๆเห็นมีอยู่ใต้ตูด
เชี่ยเอ้ย ไอ้เชี่ยพีเค
เรื่องก็คนเป็นเมน
มึงเช็คกันดีนะ
มันยิงเฉียดกางเกงกูเนี่ย ฮ่า
ผมดูให้ไหม
เดี๋ยวค่อยดูไม่เป็นไรบอกทุกคนขึ้นประชุมข้างบนเลย
โอเคฮะ
กระบะใครวะน่ะ
ก็อ๋อของผมเองพี่
เย็ดโด มา
ทำไมวันนี้รถในอู่มันเยอะจังวะ
นากาชิสวัสดี
สวัสดีครับ
ช่างเอ็กซ์ขอยืมที่ประชุมหน่อยนะ
อืมว่าไงบ้าง
เดี๋ยวเราผมแถลงก่อนเนี่ย โอเค แผนการกับพวกมัน มีสองอย่าง หนึ่ง มันต้องการ ได้ยินกูใช่ไหม
ได้ยินครับ
มันต้องการให้เราฆ่าผบ.ฮอป เอาเป็นว่ากูจะไม่ถามแล้วกันว่าใครจะฆ่าเฮียนพเก้า เพราะพวกมึงคงจะไม่ทำและกูคงไม่ให้ทำเอาล่ะ ประชามตินะเราจะลงฆ่าผบ.ฮอปไหมแฮร์รี่เอาไง
อืม ไม่ดีกว่า
ไอ้สีเอาไง
กูว่าเก็บไว้มันมีประโยชน์กว่าวะ
เพราะว่าเขาบอกว่า ถ้าฆ่าผบ.ฮอปเนี่ยพวกเราจะทำมาหากินกันง่ายขึ้นโดยเฉพาะอาชญากรรมเล็กๆน้อยๆค่าคุ้มครองเราจะได้มากขึ้น อ่ารันนิ่งคิดว่าไง
เอ่อไม่เป็นไรครับไม่อยากฆ่าใคร
อ่าพี่โบยะ
แล้วแต่คุณหนูเลยครับคุณหนูว่าไงผมก็ว่างั้นแหละครับ
เดอลูก้า
ข้าไม่ดีกว่า อาจจะมีอะไรบางอย่างหลังเรื่องนี้อยู่
บิลลี่
แล้วแต่เฮดิสแหละ
มิล
เก็บไว้ก็มีประโยชน์บอสแต่ถ้าอยากให้ฆ่า ก็ฆ่า
มิลมิลโหวตว่าอาจจะให้ฆ่านะ โอเค อ่าเฮดิสเอาไง
แล้วแต่พวกมึงอ่ะ กูไม่ค่อยมีประโยชน์เรื่องอย่างนี้อยู่แล้ว
มึงไม่ขายยาเหรอมึงไม่ทำอู่เหรอตำรวจมันก็ป่วนมึงนะเว้ยอันนี้กูพูดแบบเป็นกลางไงเออ
แล้วมึงคิดว่าเปลี่ยนผอบอมา กูจะทำง่ายขึ้นเหรอ
ไดมอนด์
เฮ้ย เดี๋ยวกูรับเอง
มึงจะเอาเหรอ
ตั้งแต่ กูมาจากเกาะนะเว้ย กูทำงานไม่เคยสะดวกสักทีผอบอเนี่ย มันทำให้กู ขายยา ไม่ค่อยคล่องเลยว่ะ
โอ้มึงโง่ให้เขาจับเอง
โอเคแล้วคนสุดท้ายผู้อาวุโสของเราช่างเอ็กซ์คิดเห็นยังไงกับการรับงานฆ่าผอบอ
ตั้งแต่มีไอ้ผอบอมาเนี่ย วงการรถซิ่งหลังถนน ผมเนี่ยแม่งเงียบชิบหาย ขายอะไรได้น้อย
งั้นเมื่อกี้ช่างเอ็กซ์ก็บอกว่า มีเหตุผลพอที่จะทำใช่ไหม
แต่ผมว่าค่าตำรวจมันเลวไปหน่อย ไอ้สีมึงว่าไง
แต่เอาจริงๆนะกูว่าฆ่าไปอ่ะ มันก็ไม่ทำให้การจัดงานอะไรมันโฟขึ้นว่ะ เพราะว่า ศัตรูเราแม่งไม่ได้มีแค่ตำรวจ
งั้น กูขอดูก่อน รอคำสั่งว่าเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวกูโทรหาพ่อแป๊บหนึ่ง เฮดิสมากูหน่อย
อืม
มึงคิดว่าไง กูถามมึงเนี่ยแหละเพราะเราก็เป็นหัวหน้าทั้งคู่
ว่า ถ้ามึงฆ่ามันไปอ่ะ มันก็เปลี่ยนอยู่ดี ต้องมีคนใหม่ขึ้นมาแทนมันอยู่ดี
งั้นกูโทรหาพ่อก่อน ฮัลโหลพ่อ
อ้าวว่าไง
พ่อได้ยินผมไหม
ได้ยินได้ยิน
พ่อมีคนจะมาฆ่าพ่ออ่ะ
เออเนี่ย ก็เห็นไอ้มูหลากเนี่ยมันมายืนอยู่ข้างหน้าผับอัวเนี่ยเห็นลูกน้องโทรมาบอกอัวเนี่ยมันยืนด้อมด้อมมองมองๆอะไรไม่รู้แล้วมันก็โทรมาหาอัวมันบอกว่ามีคนจะฆ่าอัว แต่อัวไม่ได้อยู่ที่ผับอ่ะ
โอเค
หรือไปดูมันหน่อยสิ
พ่อดูกล้องอยู่ใช่ไหมเดี๋ยวผมไปหาบัง
ใช่อัวดูกล้องอยู่ใช่
โอเคโอเคโอเคผมรีบไป
ว่าไง
ชิบหายแล้วไงบังมูหลาดไปที่ผับ ไปไปเพื่อนกูหน่อย สองคนนะอย่าเพิ่งบอกใคร เฮ้ยรอฟังคำสั่งเด้อ
ได้บอส
พวงมาลัยกูฝั่งไหนวะ
หารถไว้ให้ละ
ขอบคุณครับช่างเอ็ก
เอากลับมาคืนแบบสภาพร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยขอร้อง
ได้ช่างเอ็ก
พูดกับใครอยู่ใช่พูดกับใคร
ใช่พูดกับพูดกับมึงเหรอ
โชคดีเช้า
เออ
โอ้ยเหยียบตี
เขาเรียก
โทษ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  รถช่างเอ็กว่ะ เหี้ยเสียงโคตรลั่น เฮดิสขึ้นรถก่อนนั่นไงบังแป๊บนึง ฮัลโหล
เออว่าไงหรือว่าไง
พ่อผมเจอบังอยู่หน้าร้านอ่ะ
เออนั่นดิว่าดูกล้องวงจรปิดมันมาด้อมด้อมมองมองอะไรไม่รู้อยู่หน้าร้านเนี่ย มันเป็นอะไรของมันวะ
บังเข้าไปแล้ว
อ้าว หรือเข้าไปดูมันหน่อยดิมันมีอะไรเปล่า มันโทรหาอัวบอกมีคนจะฆ่าอัวเนี่ย
โอเคเดี๋ยวผมเข้าไป เฮดิส ได้ยินกูไหม
ว่าไง ได้ยิน
มึง กูว่าบังแปลกๆไม่รู้บังบังน่าจะมาช่วยคุ้มกันพ่อมึงวิ่งอ้อมด้านหลังไปรอทางออฟฟิศเดี๋ยวกูเข้าทางด้านใน
ได้
เฮ้ย จะตินหว่องเหรอ กับเจ้าชายกันเหรอ เดี๋ยวก่อนแปลกแล้วกูว่าแปลกแล้วกูว่าแปลกแล้ว ว่าแปลกผมว่าแปลกแล้ว บัง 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 เจ้าชาย
อ้าว
มาทำอะไร
ผมก็แค่แวะมาทำธุระนิดหน่อยนะเดี๋ยวก็ไปแล้วล่ะ
ออกไปเลยไม่อยากให้เลือดตกตรงนี้ เฮดิสเห็นบังไหม ปล่อยแม่งไป
มึงพอใจหรือยังกับการที่มึงทำแบบเนี้ยฮะ
เฮ้ยเฮดิสมานี่
สะใจมึงแล้วหรือยัง
เสียงมาจากในนี้
คนอย่างมึงมันไม่น่า
แป๊บนึงนะ เฮ้ย จะเต้น
หายไปดีกว่ามั้งคนแบบมึงเนี่ย
จะเต้น
<laughs>
จะเต้น
เฮ้ยจงหายไปซะ
จะเต้นเฮ้ย มึงตาย
เดี๋ยวคุณคิดดีๆนะ พ่อคุณน่ะ ยังไม่ได้ตายหรอก
แล้วมึงเอาพ่อไปไหน
ก็แค่พาเขาไปห้องดำนิดหน่อย ถ้าคุณฆ่าผมคนในนั้นก็ตายหมดนะคุณคิดดี
เฮ้ย
เชี่ยเอ้ย มึงเอาพ่อกลับมา
ได้แต่ว่าคุณน่ะต้องถอนคดีของผมออกทั้งหมดแล้วก็เลิกโจมตีผมได้แล้ว
มึงเอาพ่อกูเข้าไปในแบ็คโฮในห้องดำของมึง
<laughs>
อ่ามึงคิดว่ามึงจะรอดออกไปปะวะ
คุณก็คิดดูละกัน
เอางี้ไหม เมื่อกี้มึงบอกว่ามึงสามารถปล่อยพวกเขาออกมาได้ใช่ไหม
ใช่ผมเอาพ่อคุณกลับมาได้
อ่ามึงต้องการอะไรให้กูถอนคดีเหรอ
ถอนคดีของผมออกให้หมด แล้วเลิกยุ่งกับผมซะ
งั้นหมายความว่าถ้ามึงจะเอาพ่อกูออกมาเอาลูกจอร์เจียเอาคนอื่นๆที่โดนมึงดูดเข้าไปทั้งหมด แม้แต่กระทั่งพี่ฟีกที่กูรู้มา
ใช่
มึง ถ้ากูถอนมึงจะเอาเขากลับมาให้กูใช่ไหม
ใช่ เอาออกมาให้หมดเลย ครอบครัวของคุณ
แล้วกูจะมั่นใจได้ยังไงว่ามึงจะทำแบบนั้น
เฮ้ยก็รอดูแล้วกัน
ไม่เฮ้ยทำไงดีวะ
อย่า
มึงอย่าเบี้ยวกูแล้วกัน
หรือว่า คุณอยากลองเข้าไปอยู่กับพ่อของคุณดูไหมล่ะ
เฮ้ยเฮดิสหลบ
อ้าว เกิดอะไรขึ้น โอ้ไม่สนุกเลยใช้กับคุณไม่ได้
ฮะ เอ้ามึงจะไอ้มึงจะเบี้ยวให้กูหายไปเหรอฮะ
<laughs>
มึงเอาพ่อกูออกมากูถอนคดีให้ กูบอกกูถอนคดีให้เฮ้ย มึงคุยกูก่อน
โชคดีนะ
เฮ้ยเอ้า
เฮ้ย
เฮเดส วิ่งออกด้านหลังด้านหน้าเพียบ ยอมไปก่อนเถอะ
หาวิธีก่อนใจเย็น
เชี่ยอยากยิงแม่งชิบหาย ถ้าเกิดออกไปกูเจอมันกูยิงแม่งเลย เฮเดส
ว่าไง
บอกพวกเราทุกคน รวมตัวกันสอนอ
ได้
ช่างแม่งถ้าพ่อกูยังอยู่กูยังไม่ทำอย่างน้อย กูไม่ยิงมัน กูก็อาจจะมีโอกาสได้ลูกของจอร์เจียลูกของไอ้สี กูไม่ใช่คนเห็นแก่ตัว รอก่อนรอก่อนกูจัดการได้
เออ หาวิธีดีๆก่อน
แต่ทำไมเมื่อกี้มันจะเอากูไปขังแล้วมันขังไม่ได้วะ
นั่นมันพูดถึงอะไรวะ
มันบอกมันจะบอกมันจะขังกูเหมือนพ่อกูแล้วมันบอกเอ้าทำไมไม่ได้ผลกับกู
มันเหมือนใช้กับมึงไม่ได้
ทำไมมันใช้กูไม่ได้วะ
เหมือนกับตอนที่ เซเว่นเอส ใช้กำไรกับมึงไม่ได้
ทำไมกูอยากรู้เหมือนกันไอ้เหี้ยเอาตรงๆนะ กูไม่มีเครื่องรางเหี้ยอะไรเลยนะเว้ย คือตุ้มหูนาฬิกาเหี้ยอะไรกูว่าไม่ใช่ เครื่องรางมันอยู่ที่กูเหรอเขาบอกว่าคนที่มีเครื่องรางเครื่องรางจะไม่มีผลถูกไหม
ใช่
งงแดก